สวัสดีครับวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมฮะวันนี้หยิบมาวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่เป็นเกมลาลิก้าคู่หนึ่งแล้วก็ ลาลิก้าสองคู่นะครับเป็นเกมลาลิก้าสองคู่คู่เที่ยงคืนครึ่งเซลตากับกิโรนาแล้วก็คู่ที่สามบายาโดลิดกับบาซ่านะครับ เริ่มคู่เที่ยงคืนครึ่งก่อนนะเซลตาเจอกิโรนาราคามาให้เจ้าบ้าน เซลตาบิโก้เป็นต่อปปนะครับ ก็เซลตานี่จริงๆเมื่อช่วงกลางซีซั่นเนี่ยสบายๆเลยนะฮะมีลุ้นที่จะทำอันดับไปยุโรปด้วย เตะไปเตะมาตอนนี้เนี่ยแพ้รัวๆเลยนะฮะ เจ็ดนัดหลังสุดแพ้ไปหกเกมทำให้อันดับรูดลงมาไปไปมาๆต้องหนีตกชั้นนะครับตอนนี้นะก็เหลืออีกสามเกมยังไม่แน่ไม่นอน ตอนนี้ต้องบอกว่าไอ้การแพ้หกเกมในรอบเจ็ดเกมเนี่ยมันทำให้ความมั่นใจของนักเตะเซลตาเนี่ยลดลงไปเยอะเลยช่วงหลังแพ้รัวๆแล้วแพ้แบบแพ้เยอะด้วยนะครับ ก็ดูเหมือนกับตอนนี้กู่ไม่กลับเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าโชคดีที่ว่าตุนแต้มมาในช่วงกลางซีซั่นเยอะนะครับตอนนี้ก็เลยยังอยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่ใน สี่คะแนนนะฮะ ก็หลายๆเกมผมดูแล้วจุดอ่อนมันอยู่ที่เรื่องของ ไอ้ความมั่นใจเรื่องสภาพจิตใจส่วนหนึ่งมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่าอีกส่วนนึงที่เห็นชัดๆเลยคือ วิธีการทำทีม ของเซลตาในปัจจุบันเนี่ยเป็นลักษณะที่ยืนกว้างนะยืน ชิดอ่ายืนติดเส้นเลยนะฮะตัวริมเส้นติดเส้นเลยกลางนี่ก็ยืนห่าง หลายๆครั้งมันกลายเป็นหลวมนะครับมันเล่นไม่คอมแพคโดยเฉพาะวิธีการพอลาเสียบอลแล้วถอยเข้ามาเล่นเกมรับเนี่ย วิธีการป้องกันเกมโต้กลับคู่แข่งเซลตาทำได้แย่มากหลวมนะฮะกองหลังก็ดูจะยืนลายไม่ไม่เสมอกันตลอดเลยนะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆผมมองว่ารายละเอียดแบบเนี้ย มีเพียบเลยที่เป็นข้อบกพร่องเซลตาบิโก้นะจุดเด่นก็เป็นเรื่องของการเซตเกมขึ้นไปทำค่อนข้างจะมีความหลากหลายนักเตะแนวรุกมีความสามารถเฉพาะตัวดีนะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับข้อเสียเนี่ยมันมันข้อเสียมันเยอะกว่าวันนี้เจอคิโรนาบอลลุ้นไปเตะบอลยุโรป นะลุ้นบอลคอนเฟอเรนซ์ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ก็ดูแล้ว อย่างล่าสุดที่แพ้เบียริวเนี่ย ก็เล่นได้ได้ดีผมว่ามองว่าเล่นได้ดีกว่าเบียริวด้วยซ้ำไปนะ ลุกรับลงตัวครับผมมองว่าเกมนี้ น่ารองไปที่ทีมเยือนคิโรนา นะก็ มองว่ามีหลายๆจุดที่เป็นจุดจุดแข็งไม่ว่าจะเป็นลูก set piece นะครับการครอบครองบอลของนักเตะนะฮะเหนียวแน่นนะครับแล้วก็มีความหลากหลายและรวดเร็วในแนวรุกด้วยนะฮะก็ แล้วก็เกมรับก็เหนียวในระดับหนึ่งนะ สรุปครับชอบคิโรนานะครับคิดว่าเกมนี้จะบุกเสมอได้เป็นอย่างน้อยเผลอๆมีลุ้นพลิกชนะได้ด้วยนะ อีกคู่นึงครับบายาโดลิดเจอบาซ่าตอนตีสาม บาซ่าบุกไปต่อครึ่งลูก คู่นี้ผมว่ามาตรฐานฟุตบอลมันห่างกันกันมากจนเกินไปนะครับ แต่ราคากลับเปิดมาแค่นิดเดียวครึ่งลูกนะจุดนี้วัดใจกันไปเลยนะฮะว่าเปิดหลอกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเจอกันทีไรก็บาร์ซ่าชนะตลอดเจ็ดหนหลังสุดบาร์ซ่าชนะทุกเกม แล้วบายาโดลิดเล่นในบ้านสามหนหลังที่เจอกับบาร์ซ่าเนี่ยก็แพ้แบบยิงประตูไม่ได้ด้วยนะฮะแพ้หมดเลย ผมมองว่า ทุกอย่างมันเป็นรองหมดเลย ถ้าขาดขาดเลยนะครับก็เหมือนในอดีตที่บาร์ซ่าเจอบายาโดลิดก็มีหลายๆเกมที่ยิง สี่ห้า ลูก นะครับแต่การจะเปิดราคาสามลูกครึ่งหรือสี่ลูกครึ่งมันก็ใช่เรื่องนะฮะเปิดครึ่งลูกวัดไปเลยนะฮะเปิด เปิดวัดกันไปเลยว่าจะจะเป็นบอลราคาแปลกหรือว่าจะเป็นบอลที่เปิดมาหลอกนะครับเพราะว่าถ้าถ้ายิงจริงๆอ่ะถ้าบาร์ซ่าเน้นสมมติกำลังลุ้นลุ้นแชมป์อยู่เกมนี้ขาดเลยนะผมเลยมองว่าเกมนี้ วัดใจครับผมเชื่อว่าบาร์เซโลนาจะบุกไปถล่ม สบายๆนะครับอ่านไปทางมุมนี้นะฮะสรุปสองตัววันนี้ครับชอบไปที่คิโรนากับราคาเป็นรองปอปอแล้วก็ชอบบาร์ซ่าที่บุกไปต่อครึ่งลูกบอลเต็งนะครับรับได้ใต้คลิปมีคำว่าเพิ่มเติม สมัครได้ฟรีๆนะครับและรับคลิปได้ฟรีทุกวันนะครับวันนี้ขอให้สมหวังครับ